สวัสดีค่ะ พบกับเซลจูนะคะ วันนี้นะคะจะมาแนะนำรถนะคะที่เพิ่งเข้าใหม่อีกหนึ่งคันนะคะ เป็น Camry 2.0G Auto ปี 2017 ค่ะ เลขไมล์ใช้ไปแล้วเพียง 90,700 เท่านั้นนะคะ คันนี้นะคะเสนอราคาอยู่ที่ 748,000 ค่ะ ผ่อนอยู่เริ่มต้นอยู่ที่ 12,856 บาท 84 งวดนะคะ เดี๋ยวเราไปชมตัวรถกันค่ะ คันนี้เป็นสีดำเงาเลยนะคะ ลูกค้าไฟหน้านะคะจะเป็นแบบโปรเจคเตอร์ค่ะ มาพร้อมไฟตัดหมอกนะคะ กระจังหน้านะคะเป็นสีโครเมียมค่ะ ยาวเลย มาพร้อมล้ออัลลอยขอบ 16 ค่ะ มาจากโรงงานนะคะ กระจกมองข้างมาพร้อมไฟเลี้ยวค่ะ มีระบบการแจ้งเตือนรถมุมอับด้วยนะคะ ลูกค้า ที่จับเป็นสีโครเมียมค่ะ เดี๋ยวเราไปชมตัวรถด้านในกันนะคะ เป็นระบบพุชสตาร์ทนะคะ ก็ พวงมาลัยค่ะ เป็นแบบ 3 ก้านนะคะ มาพร้อมฟังก์ชันต่างๆค่ะ เลขไมล์นะคะ ไมล์แท้ค่ะ 90,747 เท่านั้นค่ะ ลูกค้า วิทยุนะคะ สามารถเล่น FM CD MP3 ได้ค่ะ ระบบแอร์ค่ะ เป็นแบบดิจิตอลนะคะ Dual Zone ค่ะ เกียร์นะคะ เป็นแบบเกียร์ถุงค่ะ 6 สปีดค่ะ ลูกค้า ส่วนตรงนี้นะคะจะสามารถชาร์จโทรศัพท์ได้ค่ะ ลูกค้า เพียงลูกค้ากดปุ่มตรงนี้นะคะ นี่ค่ะ เบาะคู่หน้านะคะ ปรับไฟฟ้าค่ะ เดี๋ยวเราไปชม ห้องผู้โดยสารกันค่ะ ห้องผู้โดยสารนะคะ นั่งสบายมากๆ มีแอร์ตรงกลางพร้อมที่พักแขนนะคะ มีช่องวางแก้วมาด้วยค่ะ เราไปดูด้านท้ายกันนะคะ ด้านท้ายนะคะจะมีเซ็นเซอร์ค่ะทั้ง 4 จุดค่ะลูกค้า มาชมห้องสัมภาระกันนะคะ บรรทุกของได้เยอะเลยนะคะ ลูกค้า อุปกรณ์ช่วยเหลือฉุกเฉินครบมากๆค่ะ ค่ะ ถ้าลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ ก็สามารถเข้ามาชมรถตัวจริงได้ที่ โตโยต้าชัวร์ ซัมมิท สาขาบางเมืองของเราได้เลยค่ะ เปิดบริการทุกวันนะคะ ตั้งแต่วันจันทร์ถึงอาทิตย์เลยค่ะ เวลา 8 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกานะคะ ส่วนลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะ เรามีบริการเซ็นไฟแนนซ์ให้ถึงที่เลยค่ะ ลูกค้าไม่ต้องกังวลเลยนะคะ วันนี้ไปก่อนค่ะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ